เอาม่วนกันต่อค่ะ อะเด้งดึง ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอ้ายมา บ้านพี่สิงห์น้องก็ยังตามหาเที่ยวไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสียแล้วก็แค่ก็รอก็บ่อยากเห็นพัดมาพออ้ายมารอให้น้ออยู่ทาง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
อยู่ใส่
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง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 อะเด้งดึง ตกแต่เรื่องอายมีคู่แล้ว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 ใจแป้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยินดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องว่าเย็นเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย
เอาขอเสียงทีมงานสหกรณ์หน่อยเร็ว แอบมาสะอ่อนแท้ สีแดง สีอมฤต
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอ้ายมา บ้านพี่สิงห์น้องก็ยังตามหาเที่ยวไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเทเดจนว่ายังเสียแล้วก็แค่ก็รอก็บ่อยากเห็นแต่พัดมาพออ้ายมารอให้น้ออยู่ทาง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
อยู่ใส่
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะเด้งดึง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 อะเด้งดึง ตกตะลึงอายเมียคู่แล้ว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 ใจแป๋วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องว่าหยุดเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย ขอบพระคุณค่ะ
สดๆจากบาทนะครับ เอาอีหล่าแนะนำตัวกับพี่กับน้องในลูก
ค่ะย่า เอาเงินก่อน
ค่ะ เอียงก่อน
<laughs>
เออหูจะดอกว่าเงินสำคัญที่สุด
ช่วงนี้กำลังจะนันตัว
เออ
กำลังจะ
เก็บเงินไว้
เก็บเงินเฮ็ดเฮียน
เออหาแต่ได้แต่งเมีย
ไว้
ฮะ
แต่งไม่ใช่หลานเป็นผู้หญิง
เออเอาอีหล่าเอาก้อนลูกเสียดายใบแดงๆนะไหมล่ะกำลังมา
<laughs>
ลุงต้องคะ เอาโดนมาหัวหนูหน่อยหนูร้อน
<laughs>
โอ้เย็นเย็น
โอ้ย พัดลมพิเศษ
เฮ็ดดีเนาะ
เออ
สั่งได้เนาะ
อีหลี
เนี่ยผู้ใดปิดพัดลมข่อยบานนี่
<laughs> อาจารย์ยะ
เริ่มแล้ว
อาจารย์ยะเจ้าปิดพัดลม
เริ่มแล้วนะหันวันตลกกับว่าเปิดไฟเริ่มเมาเราขวดที่สองแล้วนะ
<laughs> ขออนุญาตบาดค่ำพี่น้องทักทายพี่น้องทางอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิอำเภอเนินสง่าพี่น้องบ้านไก่เลื่อนเคียง
ค่ะ
ที่มานั่งรับชมการแสดงในค่ำคืนนี้ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับขอบพระคุณนะครับกับการฉลองครบรอบ 50 ปีสหกรณ์การเกษตรบ้านค่ายหมื่นแพ้วจำกัดนะครับขอบคุณ คณะผู้จัดการจัดงานนะครับขอบคุณสหกรณ์บ้านค่ายหมื่นแพ้วนำโดยท่านสุริยนต์เจริญสุขประธานกรรมการสหกรณ์บ้านค่ายหมื่นแพ้วแล้วก็คุณณัฐการนาถสมบูรณ์นะครับผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรบ้านค่ายหมื่นแพ้วและก็ร่วมไปถึงสหกรณ์ทุกสาขานะครับที่ เป็นของจังหวัดชัยภูมินะครับขอบพระคุณหลายๆครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีเงินสุผู้ทุกคนเด้อพี่น้องมานั่งเบิ้งมือนี่ขอให้ถือหวย3ตัวตรงๆสุงวัดเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมเด้อพี่น้องงวดสีมา
เอียงอ่ะ
38เด้อ
เฮ้ย
ไว้มันออกไปแล้ว
กะย้อนตัวนี้ล่ะกูได้อยู่รถมาล่ำอยู่นั่นนะ
<laughs> ขออนุญาตบาดค่ำครับเอาอีหละทักทายพี่น้องก่อนลูกบอกกับพี่น้องก่อน
สวัสดีค่ะน้องอ๊ะอาย สกุณาพรเสียงวิหกค่ะ
เอาไปหยัง
เมีย ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
จ้า
อีหลาน้อยขอฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้อง จังหวัดชัยภูมินะเด้อค่ะ
จ้า
อีหลาขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณความหักความแพง
เฮ้ย
<laughs> เอาหายใจเก่ากัน
มี การหายใจ
หายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
<laughs> เอาบอกกับพี่น้องต่อลูก
ค่ะอีหลาขอขอบ
อีหลาเป็นคนโกสุมเป็นบอ
แมนค่ะ
ของดีของโกสุมคืออะไร
ลิงค่ะ
ลิงเป็นหน้าตายังไง
ยายทำพร้อมกัน1 2 3
อีหล่าเอ้ยอีหล่าเฮ็ดกับเป็นตะเบิงอยู่ดอกยายสาบ่เฮ็ดก็คือลิง
แม่คะ
เบิ่งดูนั่น
หนูบ่สวยหมองใด
คุณย่าคะ
ฮะ
หนูบ่สวยหมองใด
ทุกตรง
บ่สวย
อ้าว
ทุกตรงเลยนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขออนุญาตบาดค่ำพี่น้องครับมื้อนี้ต้องได้เพิ่มสคริปต์เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าทางผู้จัดงานเพิ่นเอากะคูไปให้แพงเงิน
โอ
นะครับก็เล้ยขออนุญาตเพิ่มสคริปต์จักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับติดเต้ยให้พี่น้องมวลๆนะครับเอานะครับก่อนที่ติดเต้ยให้พี่น้องได้ฟังมวลๆขอเปิดตัวพระเอกของเฮาครับ
บ่ต้อง
ผู้ที่จะลงไปบอกบุญกับพี่กับน้องในฐานะที่พี่น้องบ่ได้เสียบัตรเขาเบิ้งนะครับเนาะมี5
ค่ะ
บาท 10 บาทกระจกใส่ต่ำฮะ
โอ้ยเจ้ากะเบ้าแปลนโพด
เอากูกับว่าให้เพิ่นมีจิตสำนึกคือกู
เอาบอคอยสิบอกเลยนะพี่น้องเช่านี่
เออ
จังหวัดชัยภูมิมาแต่เฮาเอาเงินเอาบาทเอาอย่างลงไปนี่เพิ่นรวมทำบุญดีคือหยังนี่
เออแมนอีหลีไทยชัยภูมิเป็นคนมี
ลูก
คุณย่าคะ
จิตใจใสศรัทธา
วันนี้หนูดีใจมากเลย
ทำไม
ทำไม
เห็นพี่ยูเรียเป็นคนแมนๆ
โอ้
โอ้
ย ปิดไมค์ก่อนสิเว้าให้ไปทางการก่อน พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิครับเป็นคนจิตใจใสศรัทธาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีผู้เห็นโตเพราะมันเป็นน้ำถ้ำบ่อาจมองเห็นได้คือจากลมหายใจเฮาบ่มองเห็นได้เศร้าหันใจได้บ่เศร้ามือใดบอกว่าตายขอหลอบุญนั่นกระดังกันฉะนั้นแล้วมื้อนี้ขออนุญาตครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขออนุญาตเป็นสะพานบุญกับพี่กับน้องมีบาทหนึ่งก็ใส่บาทหนึ่งมี10
ค่ะ
บาทก็ใส่10 บาทมี20 บาทก็ใส่10 บาทครับเพื่อให้ทางสหกรณ์ บ้านค่ายหมื่นแพ้วได้นำไปถวายทางวัดทางว่าเพื่อให้พี่น้องได้บุญได้กุศลรวมกันครับพี่น้องครับในค่ำคืนนี้คันผู้ใดบ่มีเงินเด้อครับมีวิธีอยู่ครับสอยอยู่ข้อกับปลดลงมาใส่บาทก็ได้เด้อครับเด้อเฮาบ่ว่า
ค่ะ เฮ็ด <laughs>
และที่สำคัญครับพี่น้องครับคันพี่น้องบ่มีสอยบ่มีทองบ่มีหยังครับบ่เป็นหยังครับจับโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนครับเพราะเอา QR code ไปพร้อมเนาะครับเนาะ
เอาบ่แมน
เอาทุกข้างเอาทุกข้างเลยเด้อมึง
เอาเออแมนอยู่แต่ว่าขั้นผู้ใดแบบว่าอยากเฮ็ดบุญอีหลีหันบ่มีเงินเหรียญบ่มีเงินใบกระนกมือขืนใส่หัวกะอนุโมทนาบุญนำกันพี่น้องค่ะ
เออนะครับ แมนครับ และที่สำคัญขออนุญาตบาทค่ำพี่น้องครับนั่งอยู่ผู้ใดกินเหล้าอยู่ในขาหน้านี้ขออนุญาตบาทค่ำอย่าให้ลูกให้หลานกินนะครับเด้อ
โอ้แส
พี่ ฮะ
ดงว่ามาตรการมาตรฐานของวงเฮานี่ห้ามให้พระเอกลงไปศิลปินดื่มเหล้าแม่นบ่ค่ะ
ให้มันเทกินเองครับผม
โอ้
บ่สะใจเนาะเทกินเองด้วยเหรอเนาะครับเอาขออนุญาตบาทค่ำครับให้น้องๆเป็นตัวแทนเป็นสะพานบุญครับเริ่มต้นจากไผ่ยางแล้วมาก่อนพระเอกแม็ก
โอ้ย
ย่าคะ
นวพลฮะ
หนูขอพูด
เออเอาไปขันโอ้ย
อะไรเลยลูก
ไปดูไผ่ไรไปดูไผ่น่ะ
คนแรกพ่อแม็กนวพลค่ะ
เออพ่อแม็กนวพลพระเอกแม็กนวพลครับ
คนที่สองพ่อป๋องกิติไซค่ะ
ครับ
คนที่สามพี่ไซมอนค่ะ
พระเอกป๋อง ครับพี่ไซมอนปกรณ์ครับ
คนที่สี่แม่ใหญ่ยูเรียค่ะ
ไว้ มันยังยูเรียพะนะ
คนที่ห้าพ่อบอยค่ะ
พ่อบอยครับพ่อบอยสุดหล่อ
คนที่หกพี่ไอซ์ค่ะ
พี่ไอธนวัฒน์ครับ ใครอีก
คนที่7พี่เอ็กตาชินราชค่ะ
พี่เอกตาชินราชครับคนนี้ครับ
คนที่ 8พี่เบิร์ดนครินทร์ค่ะ
คนนี้ พี่เบิร์ดนครินทร์เป็นแอดมินตี
หูพี่เบิร์ดถูกเลข ใช่คุณย่า
มาสั่งวาแถคือดีแถใครต่อไป
คนที่ 6ฮะคนที่9คนที่9ลุงเขตศิลสิทธิ์ค่ะ
ครับลุงเกียรติศิลสิทธิ์ครับทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่
อ๋อคนที่10พี่อ้ำค่ะ
พี่อ้ำครับพี่อ้ำสุดหล่อ
คนที่ 11พี่แซกเกรียงไกลค่ะ
พี่แซกเกียงไกรครับ
คนที่8คนที่12พ่อแม็กซ์สุริยาค่ะ
ลูกบักอันนี้ปึกเนาะสู
คนที่13พี่เวฟค่ะ
แล้วก็
คนที่ 15พ่อฉลองโบ๊ทค่ะ
พระเอกโอ๊ต ครับ โอ๊ตฉลองชัย
พ่อฉลองโบสถ์พ่อโอ๊ตฉลองชัย
ท่านี้พระเอกไก่กนกพลครับแล้วก็
ค่ะแล้วก็
พี่ลีโอเต้าลีโอนี่ครับเต้าลีโอครับเต้าลีโอ นะครับแล้วก็พระเอกท็อฟฟี่เอกดนัยครับ หมอลำไอดอลครับผม
แล้วก็พระเอกก้อนเมฆค่ะพี่น้อง
พระเอกก้อนเมฆครับ
เอาพี่น้องค่ะพระเอกย่างลงไปค่ะโบกมือกวักกวักมือเรียกได้นะพี่น้องเด้อแม็กผู้ใดอยากถ่ายรูปกับผู้ใด
ครับ
คนสุดท้ายพี่เบนซ์ค่ะ
เอา
พี่เบน มึงสั่งยังอยู่เบน
เออ
มึงคือสากก็บานเขาเมี่ยงเขาแถะ
<laughs>
ลูกอีห้านี่ไหม
เอา เป็นอย่างคือด่าลูกด่าเต่าจากสั้น
กันลูกกูไหมกูกระด้าลูกกูต่อ
โอ้
คันว่าเป็นลูกผู้อื่นกูสิไปกล้าด่าเขาติ
ไปใส่ผู้อื่นมาด่าลูกเจ้าของติ
และคนสุดท้ายน้องนุคร
โอั
บ้
ยอย่ามาน้องนุเถอะ
ว่างเลย
น้องงัวจะสสีเสื้ออยู่
โอ้ ว่าน้องง้ออีหยังพอไปทวด
ยาย แม่บ่ต้องแปลกใจนะคะเป็นอย่างไอลีโอจากหนาจากสัน
แม่ยังล่ะ
พี่ลีโอมีแฝด
โอ้ยคือลวดล่ามคักแท้ คือเธอกอดเธอหอมแท้
ได้โอกาสเนี่ย
กูจากโลกไปให้กูจากถือกอดถือหอม
หยุด โอ้ยเจ้าเลิกไปเขาบอกกอดเขาบอกหอม
ไปยัง
เขาสูดออกขึ้น
<laughs> เอาพี่น้องรวมทำบุญน้ำกันในคณะที่รวมทำบุญครับขอเปิดตัวศิลปินน้อยๆครับมาบักลาเอามานะครับน้องกังฟูณัฐภูมิน้องนาวาฟ้าสกลและน้องวีต้าปวิธิดาครับฝากศิลปินตัวน้อยๆนะครับมาอาจารย์มานะครับผลงานเพลงเต้ยให้พี่ให้น้องในมวลนะครับขออนุญาตเพิ่มสคริปต์อย่าวากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าจริงๆช่วงที่เขาแพ้เงินก็คือเป็นช่วงตลกนะครับ สา
ว่าจะไหนค่ะ
เมื่อนี้ขออนุญาตเป็นไทยเดียวกันกับไทยสหกรณ์
เอาขึ้นมาจากสัตว์
กูใส่เสียแดงเนี่ยปกติกูบ่ใส่ดิ
แม่ละไปรักของผู้ใดมาใส่มือนี่
เอาใส่ตัวเดี๋ยวเพิ่นสิไปกูกู้เงิน
<laughs>
ลานางเอ้ย สมมุติว่า คัน เจ้าเป็นเมียอาย ขอเศร้าซองแรงสองสิพอได้ อยู่บ่อุ่น ละขอหอมแก้มละมุน ก่อนสิออกจากบ้านไปหาสู่เป็นต่องาน ยามเมื่อแลงบัดกลับมาฮอดบ้านนอฮอดบ้าน หอมสองเถื่อเดือตาหวาน เศร้ากะซองแลงกะซองสิรับไว้ บ่นอน้องบ่นอน้อง
เอาขอเสียงคนมากมวนแน่เลย เอาลุกขึ้นมาฟ้อนนับกันบัดพี่น้องค่ะ กับหัวหน้าหนุ่มอีกผู้หนึ่ง ผู้นำทีมงานบอสนุพนิชพล คนหลายผัว
โอ้ย เอาฟอนพี่น้องฟอน
เอาแยงไปให้ทั่วๆนะลูกๆเด้อ
โอ้ยนอนางนอนางขอหอมแก้มสตองเล็กสองที่พ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มสตองเล็กสองที่พ่อได้อยู่บ่สาวใดนอละปักว่าใดที่ขอน้องแต่งงานบ่ต้องยันเรื่องอื่นเด้อสาวบ่ต้องยันเรื่องอื่นเด้อสาวขอตองเล็กสองได้ไม่ขอหอมแก้มแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นบังเอิญพบพอตาจ้องประสานเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดแก้มคือขาวคือนวลหักแข้งเด้น้องใจใช้จ้องจะเป็นผัวกอดไก่ใจใช้จ้องจะเป็นผัวกอดไก่คัดบุญหลายได้เป็นคู่น้องคู่น้องที่หอมแก้มทุกคืนตื่นเมื่อเศร้าไอ้สิลุกมาหอมมาจากงานย่ำใดอาจสิหอมนางเจ้า บ่แม่นหมอเดาเดือลาโยบ่แม่นหมอเดาเดือลาเบิ่งออกอยู่นะบ่แก้ม